เสียงแจ้งเตือนในไลน์กลุ่มดังขึ้นในเวลาดึกดื่นแต่ผมก็ยังไม่หลับผมพลิกตัวหยิบโทรศัพท์มาดูก็พบว่าเป็นข้อความจากบุ้งเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเราในกลุ่มที่ส่งข้อความมาชวนให้ไปล่องแพเที่ยวเขื่อนกัน มันเล่าอย่างภูมิใจว่าไถเฟซมาสามชั่วโมงเต็มๆจนไปพบกับโปรโมชั่นบ้านแพกลางน้ำสวยๆที่ดูแล้วก็เหมาะกับจำนวนคนในกลุ่มของเราพอดี หนุ่มโสดสายเที่ยวอย่างมันคงว่างมากเกินไปแล้วถึงต้องหากิจกรรมมาชวนพวกเราอยู่บ่อยๆ ซึ่งสิ่งที่มันหามาได้ก็เป็นแพที่คล้ายบ้านส่วนตัว วิวสวยและเป็นมิตรกับ ไอ จี มากจะปาร์ตี้เสียงดังเท่าไหร่ก็ได้ แต่ก็โดนไม้ตอบปัดขึ้นมาว่าเดือนนี้มันช็อตต้องรอที่บ้านส่งเงินมาให้ก่อน บุ้งแย้งทันทีว่าราคาแพถูกมากแล้วเฉลี่ยแล้วไปกินบุฟเฟ่บางร้านยังแพงกว่า เพียงแต่โปรจะหมดวันพรุ่งนี้ถ้าจะไปก็ต้องตกลงกันเลย สุดท้ายเมื่อแฟนของผมกับไอ้ไม้เข้ามาเห็นข้อความในกลุ่มพวกเธอก็ตกลงกันเองระหว่างสาวๆนั่นถือเป็นคำประกาศสิทธิ์สรุปว่าต้องเดินทางกันพรุ่งนี้ตอนเช้า การเดินทางของพวกเราทั้งห้าคนคู่สร้างคู่สมคู่บ่นคู่ด่ากับหนุ่มโสดอย่างเจ้าบุ้งเริ่มต้นขึ้นในเวลาบ่ายโมง จริงๆคือนัดกันว่าสิบโมงเช้าต้องล้อหมุนแต่พวกเราฝ่ายชายก็งัวเงียเพราะเมื่อคืนส่วนใหญ่จะดูบอลกัน อีกอย่างจังหวัดที่จะเดินทางไปก็ไม่ไกลนัก โดยจะใช้สตาเรียของพ่อผมที่สามารถจุคนได้แบบมหาศาลเหลือๆส่วนค่าน้ำมันไอ้บุ้งกับไม้จะแชร์กันออก การนัดแนะกันว่าเลทแล้วแต่การเดินทางนั้นเลทกว่าพวกเราแวะซื้อของกินกันที่แมคโครก่อนกะว่าจะเอาไว้ทำกินกันที่แพ ฝ่ายชายก็วุ่นวายกับพวกเครื่องดื่มส่วนผู้หญิงก็หาขนมของกินเล่นกัน จากที่ว่าไม่น่าจะเกินสามชั่วโมงก็คงถึงแพกลายเป็นว่ากว่าจะถึงก็ปาเข้าไปห้าโมงกว่าแล้ว ลานจอดรถดูโล่งกว่าที่คิด หรือช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าโลก็ไม่รู้ พวกเราลงจากรถและไปติดต่อเรื่องแพก็พบว่ามีหญิงชรานั่งอยู่ที่ศาลาคนเดียว สอบถามไปมาก็ได้ความว่าคนอื่นๆเขาไปลงน้ำกันหมดแล้ว พวกเราจึงเอามือถือให้ยายดูว่าเราทำการจองไปแล้วจ่ายเงินผ่านบัตรเรียบร้อยแล้วด้วย ยายแกจึงบอกว่างั้นให้รอคนขับเรือมารับไปลงแพที่กลางน้ำพวกเราจึงขนของจากรถมาไว้ที่ศาลากัน ยายเห็นพวกเรานำอาหารมาก็เลยถามว่าจะสั่งอะไรเพิ่มไหม แกยื่นตะกร้าของกินให้เราดูเมื่อดูแล้วก็เห็นว่าข้างในมีแต่พวกขนมหวานใส่โฟมดูแห้งๆเลยบอกไปตรงๆว่าซื้อของมาทำกินแล้วยายแกก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วสักพักเรือลำหนึ่งก็มาเข้าฝั่ง เรือลำนี้เป็นเรือหางยาวแบบที่มีใบพัดด้วยมอเตอร์อยู่ด้านหลัง คนขับดูเหมือนจะเป็นตาแก่ๆคนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นผัวยายถ้าผมเดาไม่ผิด ยายบอกตาว่าให้ไปส่งคนขึ้นแพหน่อย ตาแกก็ไม่พูดอะไรเดินมาทำท่าจะช่วยพวกเรายกของแต่พวกเราก็ดูแล้วจะจัดการกันเองง่ายกว่า บรรยากาศใกล้ค่ำที่เริ่มมีหมอกลงบนเรือเก่าๆกับน่านน้ำกว้างใหญ่นั้นดูน่ากลัวพิลึก พวกเราหลายคนเริ่มถ่ายรูปส่วนตัวผมนั้นกำลังคิดว่าแพมันจะมีสภาพเป็นอย่างไรเพราะดูแล้วไม่มีความเป็นมืออาชีพกันเลย ราคาถูกใช่ว่าของจะดีแต่ผมก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่าแพที่พวกเราเข้าพักมีสภาพอลังการกว่าที่คิดราคาพันห้าก็คือดีเวอร์แล้ว เรือเทียบท่าโดยสนิทพวกเราจึงค่อยๆก้าวเท้าขึ้นบนแพกลางน้ำตาที่มาส่งเสร็จก็บอกว่าขอให้สนุกยังไงก็ระวังด้วยเพราะแถวนี้น้ำลึก ผมควักเงินให้ทิปแกไปหนึ่งร้อยจากนั้นแกก็ออกเรือแล่นเข้าสู่ฝั่งตามเดิม พวกเรารีบเดินดูรอบๆด้วยความตื่นเต้นและดีใจมันประกอบไปด้วยห้องนอนสี่ห้องล่างสองบนสองมีลานทำอาหารและนั่งเล่นเหมือนเป็นระเบียงและมีห้องน้ำพร้อมทั้งห้องคาราโอเกะอยู่ในโซนเดียวกันหลังจากชมนกชมไม้ถ่ายรูปกันเสร็จพวกเราทั้งห้าชีวิตก็ช่วยกันจัดเก็บข้าวของเข้าห้อง โอบกับแคทแยกเข้าไปในครัว บุ้งเองก็เดินไปไล่เปิดสวิตช์ไฟให้สว่างแต่ก็เห็นว่าเสาริมแพสี่จุดมันคล้ายๆตะเกียงน้ำมันก็เลยต้องไล่จุดทั้งหมดให้ครบ ซึ่งก็ดูสวยไปอีกแบบแม้มันจะไม่สว่างมากเท่าไฟฟ้า ผมเองก็เดินยกของเข้าไปในห้องนอนกำลังว่าจะเก็บเสื้อผ้า หางตาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งที่อยู่บนเตียง ขวามาดูก็เห็นว่าเป็นกระดาษขาวเคลือบใสอย่างดี หัวข้อนั้นเขียนเอาไว้ว่ากฎในการล่องแพเที่ยวเขื่อน กฎข้อที่หนึ่งหลังฟ้ามืดลงควรเปิดไฟให้สว่างอยู่เสมออย่างน้อยต้องมีตะเกียงหนึ่งดวงที่เปิดอยู่ กฎข้อที่สองหลังสี่ทุ่มแพทุกหลังจะงดใช้เสียงคาราโอเกะและหากได้ยินเสียงแปลกๆดังมากับลมทุกคนควรกลับเข้าไปในห้องเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและไม่ควรจะอยู่ใกล้น้ำกฎข้อที่สามหากมีเรือมาขายอาหารพายมาชวนให้ท่านซื้ออาหารเหล่านั้นขอให้ท่านปฏิเสธกับแม่ค้าไปเสีย ความจริงแล้วอาหารที่ขายนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับมนุษย์ กฎข้อที่สี่การเข้าห้องน้ำในยามวิกาลควรมีคู่ไปด้วยเพราะอะไรบางอย่างมักจะหาโอกาสพาคนลงไปในน้ำ กฎข้อที่ห้าบางครั้งท่านอาจจะได้ยินเสียงบางสิ่งตกลงไปในน้ำหรือคล้ายมีคนกระโดดเล่นน้ำอยู่ในความมืดขอให้พึงระลึกไว้ว่าไม่มีใครโง่พอจะเล่นน้ำในตอนกลางคืนมากนักเพราะเคยมีคนประสบอุบัติเหตุจมน้ำที่เขื่อนแถวนี้อยู่บ่อยๆแต่เนื่องจากเขาตายทั้งที่ยังไม่ถึงคาดเลยต้องวนเวียนอยู่กับน้ำตลอดจนกว่าจะครบอายุขัยของตนเอง กฎข้อที่หกท่านต้องเงี่ยหูฟังให้ดีหากได้ยินเสียงร้องโหยหวนแหลมเล็กสูงและเงาร่างใหญ่สูงชะลูดกว่าต้นไม้โดยรอบ ทุกคนในแพต้องช่วยกันปิดไฟรอบแพให้มืดสนิทเหลือไว้แต่ตะเกียงเจ้าพายุในห้องหนึ่งดวงซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่ม ปกติพวกมันจะไม่ปรากฏตัว นอกจากจะมีปรากฏการณ์อะไรบางอย่าง กฎข้อที่เจ็ดหากมีแพล่องมาเทียบกับบ้านแพของท่านท่านสามารถพูดคุยกับพวกเขาได้ตามปกติ ตราบใดที่ท่านไม่อนุญาตพวกเขาให้ขึ้นมาที่แพของตนเอง พวกเขาก็จะไม่สามารถขึ้นมาบนแพได้เช่นกัน กฎข้อที่แปดอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดควรแบ่งไปวางใส่จานไว้ที่ริมแพสองชุดเป็นการให้กับเจ้าที่หนึ่งชุดและอีกชุดสำหรับสัมภเวสี อย่างไรก็ดีกฎนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตกใจกลัวแต่อย่างใดเพราะน่านน้ำทุกที่ย่อมเคยมีคนตาย เพียงแต่ท่านจะยอมรับรู้หรือไม่เท่านั้นพึงระลึกถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกขอให้สนุกกับบริการของเรา ผมอ่านจบแล้วก็งุนงงแน่ใจว่ายังไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้ก่อนผมแน่ๆ จึงไม่มีทางที่เพื่อนสองคนของผมจะมาแกล้ง จากนั้นจึงรีบถ่ายรูปกฎประหลาดนี้ลงในกลุ่มไลน์ จากนั้นก็ถือแผ่นกระดาษเดินเอาไปให้คนอื่นดูกับตา ไอ้บุ้งกับไม้ก็บอกว่าเห็นกระดาษแบบนี้อยู่เหมือนกันที่ห้องของพวกมันก็มี แคทกับโอบรู้สึกใจคอไม่ดีบอกว่ากฎแบบนี้มันน่ากลัว แล้วเราจะกลับกันเลยดีไหมนั่นจึงทำให้รู้ว่าพวกเราไม่ได้สอบถามตาที่ขับเรือมาส่ง ว่าพวกเราจะกลับฝั่งได้ยังไง คิดเอาเองแต่ว่าพรุ่งนี้ตอนเช็คเอาท์ตาก็คงมารับ แต่บุ้งก็บอกว่าในส่วนท้ายที่พวกเขาบอกก็พูดถูก และจริงๆมันก็แฟร์ๆแล้วว่าน่านน้ำทุกที่ต้องเคยมีคนจมน้ำตายพวกเราแค่ต้องระวังกันให้มากขึ้น อีกอย่างกฎเหล่านี้บางทีอาจจะมีลูกค้ากลุ่มที่แล้วมาแกล้งวางเอาไว้ แต่โอแฟนผมก็บอกว่าเป็นไปได้ยากเพราะปกติเจ้าของแพต้องมาเช็คทำความสะอาดดังนั้นถ้าใครจะมาวางต้องแอบนำมาวางหลังจากนั้น บรรยากาศมาคุเกิดขึ้นได้ไม่นาน ไม้ก็เปลี่ยนเรื่องว่าหิวแล้วพวกเราควรจะมาสนุกไม่ใช่มานั่งกลัวและเพื่อความปลอดภัยทุกคนก็ควรจะเอาเสื้อชูชีพมาใส่กันระหว่างที่นั่งกันอยู่ที่ระเบียงแห่งนี้ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย จากนั้นเจ้าไม้ก็เริ่มเปิดเพลงคาราโอเกะขึ้นมาร้องเป็นคนแรกตั้งแต่โพสต์มาโลนไปยันเพื่อชีวิตพร้อมกับอาหารและเครื่องดื่มที่ค่อยๆทยอยเข้าปากพวกเรา ทำให้บรรยากาศแห่งความน่ากลัวนั้นในที่สุดก็ถูกลืมไปชั่วคราวอย่างน้อยก็ในขณะนี้ หลังจากที่พวกเราทำอาหารค่ำกินกันเสร็จก็พวกกุ้งเผาปลาเผาหมูกระทะอะไรแบบนั้นเครื่องดื่มที่บรรจงลงคอก็เริ่มทำงานมันมีฤทธิ์ทำให้ความกลัวหายไป จนกระทั่งสักสามทุ่มกว่าเห็นจะได้ที่พวกเราเพิ่งรู้สึกว่ารอบแพของพวกเรานั้นมีแต่เสียงคาราโอเกะของพวกเราเองหมอกจางๆลอยอยู่เหนือพื้นน่านน้ำอากาศเย็นขึ้นอย่างพิลึก และแสงไฟจากแพคนอื่นก็ไม่มีเลยอีกด้วย แล้วจู่ๆความรู้สึกสั่นไหวก็เกิดขึ้นกับเท้าทั้งสองข้าง ผมมองไปรอบๆก็เห็นว่าน้ำข้างแพกำลังสั่นไหว แพของพวกเรากำลังเคลื่อนที่ ทุกคนจึงหยุดร้องเพลงไอ้บุ้งรีบปิดเพลงแล้วก็มารวมตัวกันตรงกลาง ไม่ผิดแน่ที่แพของพวกเรากำลังเคลื่อนไหวอยู่ หลายคนเริ่มแตกตื่นทำอะไรไม่ถูกก่อนที่จะมีใครคนหนึ่ง เห็นแสงไฟกำลังลอยมาทางแพของเรา มันคือแพอีกลำหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าแพของพวกเรา ด้านในนั้นเป็นร้านยาดองขนาดเล็กตกแต่งด้วยไฟและตะเกียงแบบโบราณดูแล้วก็สวยไปอีกแบบ แต่ตอนนี้พวกเรากำลังกลัว สวนทางกับกลุ่มคนแปลกหน้าที่ตอนนี้ดูเหมือนจะกำลังสนุก ส่งเสียงเฮฮาไม่สนใจบรรยากาศรอบข้าง จนกระทั่งลอยมาเทียบกับแพของพวกเราเสียงเหล่านั้นก็เงียบลงเป็นความเงียบที่ชวนให้ขนลุกแปลกๆแล้วทุกคนก็หันมามองพวกเราเป็นสายตาเดียว เมื่อสังเกตดูพวกเขาแล้วก็ยิ่งประหลาดใจ เพราะบางคนก็แต่งตัวดูปกติดีแต่บางคนทั้งชายหญิงก็ใส่เสื้อผ้าอย่างกับยุคอเจ้า หรือจะเป็นงานอะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจ ไอ้ไม้ตะโกนบอกไปว่าแพของพวกเรากำลังลอยเคลื่อนที่ ไม่รู้ว่าจะเป็นอันตรายไหม ชายคนหนึ่งในกลุ่มมองลงไปที่ใต้น้ำแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาบอกว่าไม่เป็นไรเพราะแพของพวกเรามีสมอเรือปักเอาไว้อยู่มันอาจจะแค่ลอยบ้างไปนิดหน่อยแต่ก็คงไปได้ไม่ไกลนัก ไอ้ไม้จึงกล่าวขอบคุณเขาไป แต่แล้วก็มีเสียงหวีดแหลมดังขึ้นไกลๆลอยมากับลมอย่างน่ากลัว ทุกคนทั้งเราและพวกเขาต่างมองเป็นจุดเดียวกัน แล้วสิ่งที่เห็นอยู่บริเวณขอบฝั่งด้านหนึ่ง ก็มองเห็นเงาสีดำขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวมันดูคล้ายกับต้นตาลแต่มีลักษณะที่สูงกว่าหลายเท่าที่สำคัญก็คือมันกำลังเคลื่อนที่ โอบกับแคทอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกัน มองแล้วก็รู้ทันทีว่านั่นคือเปรตแต่ชายคนเดิมจากฝั่งบาลอยทำเสียงจุจิให้พวกเราเงียบ และแนะนำให้ปิดไฟลงทั้งหมด ซึ่งฝั่งของพวกเขาก็ทำแบบเดียวกันทันที จากนั้นก็บอกว่านั่นคือเปรตเจ้าถิ่นมันจะออกมาเฉพาะเวลาที่มันรู้ว่ากำลังจะมีเปรตตัวใหม่มาแทนที่ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าตอนนี้คงมีใครบางคนกำลังทำบาปมหันต์อยู่ในน่านน้ำแถวนี้ ผมมองดูนาฬิกาก็เห็นว่าสี่ทุ่มกว่าแล้ว สองสาวของเราเริ่มเสียงสั่นร้องไห้อยากจะกลับบ้าน ใครบางคนในกลุ่มของคนแปลกหน้าถามพวกเราว่าขอข้ามไปกินด้วยได้ไหม บุ้งเองก็เห็นด้วยเสนอว่าถ้ามีคนเยอะๆก็คงไม่น่ากลัว ใครหลายคนในบาร์ลอยจึงลุกขึ้นทันทีทำท่าจะมาเรียบที่ริมแพ แต่ผมก็ปฏิเสธไปเสียงแข็งในทันทีเป็นการหยุดไม่ให้พวกเขาเข้ามาใกล้ไปกว่านี้ และบอกออกไปว่าพวกเราต้องการมาเที่ยวกันแบบส่วนตัวต้องขออภัยหากดูไม่สุภาพ คนฝั่งนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่มองมาเงียบๆแล้วบาประหลาดนั้นก็ค่อยๆลอยหายไปตามทางของมันส่วนพวกเราก็ยังอยู่ที่เดิม หลังจากนั้นพวกเราก็ไปรวมตัวกันอยู่ในห้องพร้อมกับตะเกียงเจ้าพายุตัวเดียวโดยเสียงของผีเปรตยังคงลอยมาอยู่เป็นระยะ จนสุดท้ายมันก็เงียบลงไป พวกเราตกลงกันว่าจะนอนด้วยกันในห้องเดียวคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าฟ้าสว่างทุกอย่างก็คงดีขึ้น แต่ละคนมีสีหน้าหวาดกลัวและอ่อนเพลียจากความเมา นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่พวกเราค่อยๆผลอยหลับไปทีละคน ผมมาสะดุ้งตื่นอีกครั้งด้วยเสียงโหวกเวกจากด้านนอกมองไปรอบตัวก็เห็นโอบนอนอยู่คนเดียวจึงรีบปลุกเธอและวิ่งตามออกไปดู เมื่อไปถึงก็พบว่าไมค์กับแคทนั้นกำลังโวยวายมองไปที่น้ำ มองตามไปก็เห็นว่าไอ้บุ้งกำลังเกาะห่วงยางที่ไอ้ไม้กำลังลากเข้ามาผมจึงรีบเข้าไปช่วยมันดึงอีกแรงพอขึ้นมาได้มันก็ร้องไห้โวยวายเหมือนคนเสียสติ ผมกับไอ้ไม้ต้องช่วยกันจับตัวเอาไว้เพราะมันทำท่าจะวิ่งหนีไปทั่วกลัวมันจะตกน้ำลงไปอีกรอบ ไอ้บุ้งเอาแต่พูดว่ากลัวแล้วและยกมือไหว้บอกว่าเจอผียายแก่ ก่อนที่เราจะตัดสินใจให้มันดื่มเข้าไปอีกหลายอึกและพากันไปนั่งอยู่ที่ห้องนอนเหมือนเดิม โดยรอบนี้ผมกับไอ้ไม้นั่งเฝ้าอยู่ที่ประตูและหน้าต่างกลัวมันจะออกไปข้างนอกอีก จนสุดท้ายมันก็หลับลงไปส่วนผมกับไอ้ไม้ก็นั่งกันอยู่จนถึงเช้า เมื่อฟ้าสว่างแดดแรงเราก็ออกมานอกลานกว้างอากาศโดยรอบดูปกติไม่มีอะไรเลย จนเมื่อไอ้บุ้งตื่นขึ้นทุกคนก็ซักไซ้ถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไร มันก็บอกว่าตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกปวดฉี่มองไปก็เห็นทุกคนหลับกอดกันตัวเป็นเกลียวก็ไม่อยากจะไปปลุกให้ตื่นกัน มันเลยออกไปห้องน้ำคนเดียวซึ่งห้องน้ำนี้ก็อยู่ที่ลานระเบียงนั่นเอง แล้วมันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งพายเรือมาด้วยท่าทีที่รีบร้อน มองใกล้ๆก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งเลยทีเดียว เนื้อตัวของเธอเปียกไปด้วยน้ำ เธอบอกว่าเจอผีหลอกที่แพของตนเองกำลังจะพายเรือหนีเข้าฝั่ง ไอ้บุ้งก็บอกให้เธอขึ้นมาบนแพก่อนดีไหมกลับออกไปคนเดียวแบบนี้เป็นผู้หญิงมันอันตราย พอเธอขึ้นมาได้ภาพจำของมันก็ตัดลง มารู้ตัวอีกทีก็อยู่ในน้ำแล้วโดยมีผู้หญิงคนเดิมกำลังกอดคอมันจะลากลงไปในน้ำ แต่ผู้หญิงคนนั้นตอนนี้มีสภาพเหมือนหญิงชราผิวหนังเหี่ยวย่นใบหน้าโดยรอบก็เต็มไปด้วยเมือกจนกระทั่งไอ้ไม้กับแคทออกมาเห็น พวกเราได้แต่ฟังสิ่งที่มันพูดโดยไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกเลย ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนี้ทำให้พวกเราเชื่อมันโดยสนิทใจ นั่งรอกันไปจากสายจนไปถึงเที่ยง จากเที่ยงไปถึงบ่ายก็ยังไม่มีใครมารับโทรศัพท์ก็ไม่รู้จะโทรหาใครเพราะโทรไปเบอร์ของแพนี้ก็ไม่มีใครรับสาย จนกระทั่งเจอเรือเล็กๆลำหนึ่งเหมือนเป็นลุงแก่ๆกำลังหาปลา พวกเราจึงตะโกนโหวกเวกร้องให้แกช่วย ซึ่งแกก็เข้ามาถามว่ามาทำอะไรที่แพแห่งนี้ พวกเราก็เล่าไปทั้งหมดจากนั้นแกก็บอกว่าเรือลำนี้บรรทุกคนกลับไปไม่ได้จึงบอกว่าจะรีบไปตามคนมาช่วย สุดท้ายเย็นของวันนั้นก็มีเรือของเจ้าหน้าที่มารับพวกเรากลับ และได้เล่าถึงประวัติอันน่ากลัวให้พวกเรารู้ เจ้าหน้าที่บอกว่าแพที่เรามาพักอาศัยแห่งนี้เจ้าของแพเป็นคนกรุงเทพจบชีวิตตนเองลงด้วยพิษเศรษฐกิจ ตอนแรกก็มีคนคอยดูแลอยู่เป็นตากับยายคู่หนึ่ง ฟังมาถึงตรงนี้พวกเราจึงบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าตากับยายคู่นี้พวกเราได้มาติดต่อและเจอแกก่อนแล้ว ซึ่งตาแกเองก็ขับเรือไปส่งพวกเราที่แพ แต่พวกเขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะยายได้เสียชีวิตไปสักครึ่งปีแล้วส่วนตาเองก็กลายเป็นคนซึมๆเหงาๆบางทีก็พูดจาอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็มักจะออกหาปลาขายเลี้ยงชีพไปวันๆชาวบ้านเห็นแกชอบมานอนพักที่ศาลาแห่งนี้อยู่บ่อยๆ สรุปแล้วแพแห่งนี้จึงไม่มีเจ้าของ และทางการเองก็ยังไม่รู้จะเอายังไงกับมันดี อีกอย่างโซนที่เขานิยมล่องแพกันมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขื่อน แถวนั้นน้ำไม่ลึกมากและบรรยากาศดีกว่าแถวนี้ ชุมชนชาวบ้านเองก็อยู่ใกล้ๆไม่คิดว่าพวกเราจะเจอผีหลอกตั้งแต่ต้นจนจบท้ายเรื่องแบบนี้ เมื่อกลับมาถึงที่รถก็พบว่าบริเวณที่พวกเราจอดนั้นมันเป็นพื้นที่ที่เปลี่ยวมากในอดีตอาจจะเคยมีผู้คนใช้สอยกันจริงๆ แล้วก็พบเข้ากับลุงหาปลาที่มาช่วยพวกเราพวกเราจึงยกเครื่องดื่มหลายลังให้กับแก บอกว่าจะเอาไปขายก็ได้ตามใจแกเพราะแกเองก็บอกว่าเลิกดื่มมาหลายปีแล้วคงไม่กลับไปดื่มเพราะเรื่องนี้ซึ่งหลังจากนั้นพวกเราก็พยายามหารายละเอียดการจองในตอนที่ไอ้บุ้งจองที่พักจนทำให้เจอผีกันยกกลุ่ม แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นลิงก์นั้นอีกเลย พวกเรายังคงเที่ยวแพเที่ยวเขื่อนกันอยู่บ้างแต่ก็ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่จะเจอเรื่องน่ากลัวแบบทริปนี้